เดี๋ยวจะใส่สกอร์ให้กับตอนที่นักกีฬาที่กำลังจะได้เสิร์ฟนะครับ เมืองน่านชัดครับ คุณเขียวสะอื้น คุณดิวเพียงรูปบอกว่าเกาะสมุยชัดเจนมากครับห้าต่อเจ็ดเสิร์ฟพลิกเนตไปครับโอ้โห ได้คะแนนไล่ขึ้นมาครับทางด้านเสกสรรทับทองครับ เอาละครับตอนนี้ครับสกอร์จี้ขึ้นมาอีกแล้วครับตามหลังแค่แต้มเดียวครับ คะแนนอยู่ที่หกต่อเจ็ดนะครับ เสกสรรทับทองเสิร์ฟไปเปิดหัวได้ครับเทวกุลลวิโรจน์ครับหน้าเน็ตจังหวะฟาดลูกนี้ครับ ล็อกได้อยู่ครับ นำอยู่หนึ่งแต้มครับสำหรับน้องจีนอุดรครับคุณได้บทท่าสดชื่นบอกว่าขอนแก่นอำเภอปัญจาคีรีชัดครับ คุณมงคลวัฒน์บอกว่าดาวไซย่าชัดเจนครับโอ้โหยอมเลยครับถ้าไปอยู่ดาวไซย่าครับคุณน่าจะดูดราก้อนบอลแซดมากเกินไปแล้วครับ เจ็ดต่อหกคะแนนครับลูกเสิร์ฟของเทวกุลวิโรจน์จี้มาทางด้านซ้ายสุดของเสกสรรครับเก็บไม่ได้ครับลากไปลูกนี้ฟาดล็อกได้อยู่ครับ เอาละครับแต้มยังไม่ไปไหนครับ ตอนนี้สกอร์ของทางด้านเสกสรร คุณสุริยัน พินพงศ์บอกว่าเชียงรายชัดเจนครับ คุณจิ๋วผ้าใบซิ่งเดี๋ยวรู้จักว่าญี่ปุ่นชัดเจนครับ เอฟ ซี พิเศษครับลูกเสิร์ฟไปโอ้เป็นคะแนนตีเสมอครับ ทางด้านเสกสรรทับทองครับในจังหวะนี้ครับ คุณดรงศักดิ์จิกบอกว่า เอฟ ซี พี่ปาบี้ครับ สถานการณ์ตอนนี้ครับกลับมาเท่ากันแล้วนะครับแต้มนะตอนนี้ครับโอ้โหพรเทพโทนี่ถิ่นบางบัวบอกว่าพี่เสกอ้วนจัด ตลัดไม่ต้องบอกแล้วครับสำหรับความอ้วนนะครับ เอาละครับ คะแนนกลับมาเท่ากันแล้วนะครับ เจ็ดต่อเจ็ดคะแนนครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟที่ไปยังเปิดนะครับจีนอุดรลูกนี้ล้นไปครับเอาล้นคืนบ้างครับเอาละครับทางฝั่งนั้นเหมือนจะ หลอดให้เสกสรรครับกลับมาครับและก็กลับมาจนได้ครับกลับมาตีเสมอนะครับตอนนี้เท่ากันแล้วนะครับ จุดเริ่มต้นจุดมุ่งหมายว่าฝนตกไหมครับ ตอนนี้ก็มีฝนปล่อยๆนะอยู่ด้านนอกแต่ว่าข้างในนี้เป็นในโรงยิมนะครับ เป็นในโรงยิมนะครับไม่มีฝนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ คะแนนอยู่ที่เจ็ดต่อเจ็ดแต้มครับเสกสรรทับทองรับลูกเสิร์ฟไม่อยู่ครับกลับมานำอีกรอบนะครับเอาละครับดูนะครับเสียยี่นะครับของทางด้าน ผู้สนับสนุนเทวกุลและวิโรจน์ครับโอ้ชูมือหลาแล้วครับ คะแนนของทางด้านทีม น้องจีนครับกลับมานำอีกรอบครับ สกอร์นะตอนนี้ครับ ของเกมการแข่งขันครับ คะแนนอยู่ที่แปดต่อเจ็ดครับเสิร์ฟพลิกเน็ตมาครับเสกสรรยังเก็บได้ครับลูกนี้ลากไปแล้วก็พลาดลงไปครับ คุณโจ๊กวีรายุทธบอกว่าสวัสดีครับผมพี่ปั๊มบี้ คุณวรัญยูจันดวนบอกว่าพี่ต้นเตะยังยังไม่แข่งนะครับ ยังไม่ได้ลงทำการแข่งขันครับนี่เป็นเพียงคู่แรกครับในคู่สี่คู่เอกครับในวันนี้นะครับ เพิ่งเป็นคู่แรกเท่านั้นครับ เจ็ดต่อแปดแต้มครับเสกสรรครับจะเปิดเสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟออกครับลูกนี้ไม่ได้ลุ้นเลยครับเสียดายแล้วครับเจ้าตัว คะแนนยังเป็นทางด้านจีนอุดรครับนำอยู่ครับหนึ่งคะแนนนะครับ เสกปลาไหลครับบอก <laughs> แปดต่อสิบครับลูกเสิร์ฟครับของทางด้านเทวกุลและวิโรจน์จี้มาทางเดิมอีกแล้วครับลูกนี้สายขึ้นมาจังหวะเล่นไปโดนเกี่ยวครับไม่ทันครับ คุณสุพจน์ บอกว่า เอฟ ซี อัด ปาบี้ครับ คุณเบลเบลว่า เอฟ ซี เสกคุณพระสินสอนส่งว่าเสกสรรกินสบาย คุณวินัยสุขสวัสดิ์บอกว่าชลบุรีชัดเจนครับ เอาละครับ คุณท็อปชาญใจว่า เอฟ ซี พี่ดิ๊กครับชัยภูมิ พะเยาชัดเจนครับคุณภูมิ ดวน เจ็ดต่อแปดครับลูกเสิร์ฟครับของทางด้านเสกสรรครับเสกสรรทับทองครับเสิร์ฟลูกนี้ยังเก็บไว้ได้ครับเอ้าโอ้ไม่ทันแล้วครับกลับมาตีเสมอได้ครับทางด้านเสกสรรทับทองครับ เอาละครับสกอร์ตอนนี้กลับมาเท่ากันอีกรอบครับ เบียดกันจริงๆครับคู่นี้ครับ อย่ากระพริบตาครับในแต่ละแต้มครับที่มันเกิดขึ้นครับณตรงนี้ครับ คุณอนุชิตบอกว่าถ้าเสกขึ้นนำได้นี้จบเลยผมว่าก็ต้องรอดูกันนะครับเพราะตอนนี้แต้มนาเท่ากันอยู่ครับ แปดต่อแปดแต้มครับจังหวะการเสิร์ฟครับของทางด้าน เจ้าเสกเสิร์ฟลูกนี้ครับเสิร์ฟออกนะครับ จะเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ เป็นทางด้านจีนอุดรครับได้เสิร์ฟครับมีกรรมการอยู่สี่ฝั่งเลยนะครับไม่ต้องห่วงครับ ลูกลงลูกออกครับ คุณนิพนธ์หัวฟูกัญชาว่าเชียงใหม่ชัด คุณประสิทธิ์บอกว่าคอแห้งไหมครับแอด เอาละครับน่าจะแห้งอยู่ครับ <laughs> แปดต่อแปดครับเสิร์ฟโป่งขึ้นมาครับเสกสรรเปิดหัวครับลากไปด้านนี้เสกสรรปาดลูกนี้ครับล็อกได้อยู่ครับ เอาละครับ ถือว่าตอนนี้สถานการณ์กลับมาเท่ากันแล้วนะครับ นางฟ้าสายชนบอกว่าเหลี่ยมนี้ถ้าจีนกับเก่งเตะกันใครจะชนะครับแอด โอ้ต้องบอกว่าน้องเก่งนี้น่าจะ จังหวะเสิร์ฟลูกนี้ไปยังเปิดได้ครับจีนอุดรซ้ายขวาเท่ากันลากมาแล้วก็ฟาดลงไปครับ เออ คุณสิริพงษ์ พิมพ์วงพิมพ์พงษ์บอกว่าอยู่ใกล้ๆครับผมอยู่หนองวอซอสามสิบโลอ่าครับผมก็ยังมีเวลาครับแฟนๆที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ก็ยังเหลืออีกสามคู่เอกครับที่ยังไม่ได้ลงสนามครับตาบางเลนนครปฐมครับจะเดี่ยวกับทางด้านมอสคลองแปดนะครับแล้วก็ อ่าแป๊ะเมืองน่านนะครับหรือว่าเจ้าบัตนะครับจะเดี่ยวกับ ทางด้านน้องจีนอุดรและอีกหนึ่งคู่นะครับสารวัตรต้นครับสมพรใจสวนครับจะปะทะกับทางด้านนิรันดร์ขอนแก่นนะครับลูกนี้ครับล็อกได้อยู่ครับทางด้านเสกสรรทับทองครับ คุณธีรวัฒน์เพชรวารีบอกว่าเด็กกรุงเก่าสู้ๆครับ คุณประสาทสิงโตบอกว่าบางเลนชัดมากครับ หนองคายชัดเจนครับร้อยตำรวจตรีบรณโชสูงเนินครับผม โอ้ตอนนี้แต้มยังเท่ากันอยู่นะครับ สกอร์ยังเท่ากันอยู่ครับ แปดต่อแปดคะแนนครับ เอาละครับคุณธนงศักดิ์จีบอกว่าถ้าจีนชนะจะต้องเจอกับเต้จุลาครับโอ้โหลูกนี้ครับ จังหวะขึ้นฟาดหน้าเดนครับรับไม่อยู่ครับทางด้านเสกสรรทับทองครับ เออคุณเพิ่มศักดิ์งามนวลบอกว่าแปดริ้วชัดเจนครับ คุณเจ้าหลานอะไรนะครับปาปามต้นท่อมอยู่ชัดเจนมากครับ เอาละครับสถานการณ์ตอนนี้ครับยังเท่ากันทุกอย่างเลยนะครับสิบสามแต้มไม่มีดิวนะครับจบที่สิบสามคะแนนนะครับในการแข่งขันคู่นี้ครับ แฟนๆนั่งไม่ติดแล้วนะครับต้องยืนชมยืนเชียร์ครับติดขอบสนามเลยครับ คะแนนอยู่ที่แปดต่อแปดครับเสิร์ฟลูกนี้ออกหลังไปครับ เอาละครับพยายามจะจี้มาทางด้านซ้ายของธนเสกสรรครับ โอ้ตอนนี้ผู้ชมครับมายืนบังลายกล้องหมดแล้วครับ แปดต่อแปดแต้มครับดูจังหวะการเสิร์ฟครับของทางด้านเสกสรรทับทองครับเสิร์ฟหยอดลูกนี้ ลงนะครับเป็นคะแนนกลับมานำครับของทางด้านเสกสรรครับ โอ้โหเอาละครับตอนนี้ครับ สกอร์เป็นการนำครั้งแรกนะครับของทางด้านเสกสรรทับทองครับ โอ้ลูกเสิร์ฟพลิกเน็ตแล้วก็ ลงไปที่เส้นเลยครับ กลับมานำแล้วนะครับ เอาละครับตอนนี้เกมจะเปลี่ยนหรือเปล่าครับลูกเสิร์ฟครับของทางเสกสรรทับทองครับ เสิร์ฟไปลูกนี้เสิร์ฟออกเข้าลงครับ เป็นแต้มครับที่สิบต่อแปดนะครับโอ้โห สกอร์มาไหลมาทางด้านเสกสรรทับทองแล้วครับหนีออกไปอีกสองแต้มครับ เอาละครับ สถานการณ์ตอนนี้ไม่แน่ไม่นอนครับ โอ้โห กลับกลายเป็นว่าเสกสรรทับทองครับได้เปรียบนะครับในแต้มนำอยู่นะครับ สิบต่อแปดคะแนนนะครับ ลูกเสิร์ฟไปลูกนี้ออกครับ ครับเป็นทางด้านเสกสรรทับทองครับหรือว่าเสกอยุธยาครับกลับมานำแล้วนะครับ เอาละครับ ต้องบอกว่าสถานการณ์ครับพลิกไปพลิกมาจริงๆครับ ต้องมาลุ้นกันต่อยาวๆครับ แปดต่อสิบแต้มนะครับลูกเสิร์ฟของจีนอุดรมาเสกสรรครับจะเก็บไม่ได้หน้าเดียลูกนี้จังหวะแต่ยอดครับ ล็อกได้อยู่ครับ เอาละครับ ลูกยอดลูกนี้นะ คุณโค้ชจับเบียดบอกว่าบอกคนออกหน่อยครับมองไม่เห็นเส้นบอกไม่ได้ครับต้องขอไปจริงๆครับ ต้องขอไปจริงๆครับตอนนี้เสกสรรทับทองครับนำอยู่นะครับ แต้มนะตอนนี้ครับสิบต่อแปดแต้มนะครับนำอยู่สองคะแนนครับ เอาละครับ คุณสันคอนสายว่าบังบังกล้องครับสิบต่อแปดครับลูกเสิร์ฟครับของเจ้าเสกครับเสกไปยังเปิดได้ครับทางด้านจีดูดอนครับเทมกุลวิโรจน์ขึ้นมาหัวลูกนี้ติดเน็ตครับ เอาแล้วครับสถานการณ์ครับของทางด้านเสกสรรทับทองครับหนีออกไปอีกสามแต้มครับต้องการอีกสองคะแนนครับจะเก็บชัยได้ครับ เอาละครับคุณเจ้าหลานว่าใจผิดกันครับผม อ่าสกอร์แรกเป็นของจีนะครับสกอร์ที่สองเป็นของเสกสรรนะครับ เจ้าบ้านเยี่ยมกิบเลยครับคุณบัญชา มันดีครับหนุ่มบนวิสัยครับสิบเอ็ดต่อแปดครับ นำอยู่สามแต้มครับอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วครับตอนนี้จากที่เป็นรองครับกลับมาเป็น สถานการณ์ดีกว่าครับทางด้านเสกสรรครับจีดูรอนไม่มีทางเลือกครับ จะต้องวัดลูกทำแล้วครับตอนนี้ครับมีเท่าไหร่ต้องใส่แล้วครับทางด้านจีดูดอนครับเสียยี่นะครับ กระตุ้นแล้วนะครับงานนี้ครับ ต้องบอกว่าพลิกไปพลิกมาจริงๆครับคู่นี้ครับ โอ้โห ตาตาตา พากันหลบออกมาหน่อยมันบังกล้องไม่เห็นเส้นข้างหลังไง ไอ้ไอ้พวกดาราออกกล้องแค่นั้นเลยนะดิดูดิ นำทีมเลย แปดต่อสิบเอ็ดแต้มครับลูกเสิร์ฟครับของจีนครับเสิร์ฟมายังเปิดได้ครับทางด้านเจ้าเสกครับลากไปเตะติดตาข่ายครับได้แต้มไล่ขึ้นมาครับทางด้าน น้องจีนครับ คุณประชาว่ายังไม่จบอย่าเพิ่งตัดสินครับแต่ยากหน่อยที่เป็นเสกสรร คุณวิชาญโคบดีบอกว่ารางวัลเท่าไหร่ครับรางวัลนี้อยู่ที่หนึ่งแสน สองหมื่นสี่พันบาทนะครับเอาละครับลูกเสิร์ฟมายังเปิดได้ครับหน้าเน็ตจังหวะนี้เอาออกครับลูกนี้ครับปาดออกครับเอาละครับเป็นคะแนนของน้องจีนครับจีนอุดรครับไล่ขึ้นมาครับจังหวะปาดเน้นเกินไปครับทำให้ลูกมันไซด์ออกข้างครับของทางด้านเสกสรรทับทองครับ โอ้ สถานการณ์ครับกลับมา จีนอุดรได้ลุ้น